เอาวันนี้มารับกองทุนประกันชีวิตที่ทำไว้นานมากแล้วนะครับ แล้วก็ไม่คิดว่าจะได้คืนนะครับ คือกองทุนเนี่ยส่งจดหมายไปที่บ้านว่าเราได้ยังมีได้รับ ทุนที่ทำประกันเอาไว้นะครับ ก็เลยมารับตามที่ทางกองทุนได้แจ้งไปนะครับ อ๋อเราไม่รู้หรอกครับว่าใครตอนนั้นคนที่ไปทำกับเราที่บ้านเนี่ยเขาไม่ได้ไปทำที่ธนาคารเหมือนสมัยนี้สมัยก่อนเนี่ยเขาไปทำที่บ้านใครไปทำช่วยกันช่วยเหลือเพื่อนฝูงกันเงี้ยเราก็คิดว่าทำไปแล้ว เราก็ไม่ทำไมไม่ประสานต่อบางครั้งก็ไปครั้งเดียวไปสองครั้งก็หายไปเลยอะไรเงี้ยเป็น20 ปีแล้วมั้ง ก็นั่นแหละสิผมยังงงอยู่เนี่ยผมก็ยังงงว่ามันยังมีอีกเหรอในโลกนี้นะครับเพราะว่าไม่คิดไม่ฝันว่าเรามันเหมือนว่าเงินมันสูญเปล่าไปแล้วแต่สามารถมันกลับมาหาเราเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีใจครับ คิดว่าน่าจะประชาสัมพันธ์ไว้ว่าพี่น้องชาวไทยทุกคนนะที่ทำเอาไว้เนี่ยเยอะมากครับโดยรวมแล้วเนี่ยโดยเกือบล้านคนนะครับผมคิดว่าน่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับอยากจะให้ทุกคนครับมารับนะฮะเพราะมันน่าเสียดายนะครับอยากให้มารับกันนะเพราะว่าไม่อยากจะเสียเงินเปล่าโดยเปล่าประโยชน์นะครับผมอย่างน้อยก็มีคุณค่า ให้ลูกให้หลานอะไรก็ได้อย่างเช่นผมเนี่ยผมคิดถึงลูกอยู่เสมอว่าโอ้ยทุนตรงนี้เราอาจจะให้ลูกได้ศึกษาเราเรียนได้อีกหลายปีอะไรเงี้ยครับผม ตอนนี้รับ180,240 บาทครับผม
ไม่จ่ายเอาต่อเมื่อล่วงเลยมาสัก 5-6 ปี 7 ปีนะครับ ก่อนหน้านั้นเขาก็จ่ายครับ แต่เนื่องจากว่า ระยะหลังเนี่ยเขาไม่ได้จ่ายเบี้ยไปทำให้สัญญาประกันชีวิตนั้นน่ะ ขาดลงก็คือหมดลง แต่พอหมดลงเนี่ย คุณเขาทรายเนี่ยเขาก็ไม่รู้ว่าไอ้กรมธรรม์ที่เขาไม่ได้ส่งเบี้ยประกันไปนั้นน่ะ มันมีสิทธิประโยชน์อะไรบ้าง เพราะฉะนั้นเขาเลยทิ้งกรมธรรม์นั้นไปเป็นเวลาเกือบ 20 ปีครับ พอ 20 ปีเสร็จเนี่ยกองทุนก็จึงตามหาเจ้าของเงินทำโครงการนี้ครับพอทำโครงการจะตามหาเจ้าของเงินแล้ว ก็ไปเจอชื่อสุระแสนคำครับ ได้ทำประกันชีวิตไว้กับบริษัทอยุธยาอาลีอัน ประกันชีวิตครับสองกรมธรรม์ มีเงินกรมธรรม์เหลืออยู่ที่บริษัทอยุธยาอาลีอันเนี่ยส่งมาเข้ากองทุนที่จำนวน 180,000 กว่าบาทครับ วันนี้ กองทุนได้จ่ายเงินให้กับคุณเขาทรายกาแล็กซี่หรือสุระแสนคำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในเงินกรมธรรม์ที่ล่วงพ้นอายุความครับ พี่เขาทรายครับ วันนี้กองทุนประกันชีวิตได้โอนเงินกรมธรรม์ล่วงพ้นอายุความให้พี่เขาทรายเรียบร้อยนะครับ เป็นเงินจำนวน 180,240 บาทครับเข้าบัญชีพี่เขาทรายตอนนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้น
โอ้ ครับ
เป็นเรื่องดีๆที่กองทุนจะดำเนินการให้กับประชาชนนะครับ เพื่อให้นำเงินตรงนี้ไปใช้จ่ายในยามที่โควิดระบาด
ครับ
ใช่ไหมพี่เขาทราย
ช่วงนี้โควิดกำลังระบาดครับผมก็จะเอาเงินตัวนี้แหละไว้ป้องกันกับสู้กับโควิดครับผม
โอเค นั้นผมจะโอนให้ตอนนี้เลยนะครับเข้าบัญชีพี่เขาทรายนะครับ
ครับ
ในที่สุดแล้วเนี่ยกองทุนก็ยังให้ความคุ้มครองที่อยู่
ก็ยังคุ้มครองครับผม
สุดท้ายนะครับ ก็ขอฝากที่และขยายผลต่อประชาชนด้วยนะครับ
ครับ ครับผมก็ต้องขอบคุณมากๆครับสำหรับกองทุนประกันชีวิตนะครับที่ ได้มอบเงินตัวนี้ที่แม้จะห่างหายไปประมาณเกือบ20 ปีแล้วก็ยังเก็บไว้ให้อยู่นะครับขอบคุณมากๆครับผม
ความรู้สึกตอนนี้เป็นยังไงพี่เขาทราย
ดีใจมากครับอย่างน้อยก็เป็นทุนการศึกษาให้กับลูกของผม2 คนนี้ครับ โควิด -19 ช่วงนี้กำลังมาแรงครับกำลังถามหาทุกคนเลยฉะนั้นก็อยากจะให้ ระมัดระวังกันให้มากๆครับอันดับแรกก็คือใส่แมสแล้วก็หมั่นล้างมือแล้วก็ห่างระยะนะครับ แต่ ช่วงนี้ก็มีประกันโควิดเหมือนกันนะครับก็ไปทำกันได้ตามร้านเซเว่นทั่วไปนะครับไปทำกันได้แค่อาจจะ1,000หรือ1,000 กว่าบาทเนี่ยนะไม่แพงมากนะครับทำประกันไว้ก็ดีเหมือนกันครับเผื่อว่ามันไม่แน่อาจจะมีการติดโควิดขึ้นมาแล้วท่านก็สามารถจะรับ ส่วนที่จะได้รับนะก็แล้วแต่ที่ตกลงกันเอาไว้นะครับญาติพี่น้องอย่างน้อยไปไหนมาไหนถ้าไปที่จังหวัดที่มีติดเชื้อแล้วก็พยายามเก็บเนื้อเก็บตัวอยู่กับที่ไม่ไปไหนดีกว่านะครับมันจะได้ช่วยเหลือสังคมที่ห่างไม่สามารถแพร่กระจายไม่แพร่เชื้อโควิดได้นะครับ